ณ ดินแดนใต้สุดแห่งสยาม ที่นี่พรั่งพร้อมด้วยความงามของธรรมชาติ และร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะ ดนตรี กีฬา ตลอดจนวัฒนธรรมท้องถิ่นอันหลากหลาย คือส่วนผสมของวิถีชีวิตที่หล่อหลอมให้เกิดความสงบสุขบนแผ่นดินนี้มายาวนาน ร้อยใจไทยใต้ร่มเย็น กิจกรรมการประกวดและแข่งขัน เพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคีในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มิตรภาพที่เกิดขึ้นนั้นยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะ ตลอดระยะเวลาการประกวดและแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ในโครงการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็น พลังบวกมากมายคือสิ่งที่เกิดขึ้น ความพยายามและความขยันหมั่นฝึกฝนคือพลังบวกอย่างแรกที่ปรากฏให้เห็นจากเยาวชนที่เข้าร่วมแข่งขันการประกวดวาดภาพระบายสีและค่ายอบรมศิลปะ ภาษาของภาพที่ถ่ายทอดจากจินตนาการและถูกแต่งแต้มด้วยสีสันอันสวยงาม ได้สะท้อนเรื่องราวของความรักชาติ รักสถาบัน ที่กลั่นกรองมาจากหัวใจของศิลปินตัวน้อย ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ล้มและลุกสักกี่ครั้ง แต่ทุกทีมต่างก็พร้อมใจกันวิ่งให้ถึงเส้นชัย ซึ่งแสดงถึงความมีน้ำใจนักกีฬา พลังบวกที่ผู้แข่งขันวิ่งเปี้ยว สิบเอ็ด ขา สองผลัดสามัคคีมีอย่างเต็มเปี่ยม และทำให้ทุกทีมคือผู้ชนะ ทั้งชนะอุปสรรค และชนะใจตนเอง ซึ่งเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สูงสุด การฝึกซ้อมอย่างหนักนานแรมเดือนแรมปี ด้วยความอดทนและความทุ่มเทของชาวคณะดีเกฮูลู คือพลังบวกที่น่ายกย่อง พร้อมทั้งยังเป็นการสืบทอดและอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอันเก่าแก่ เพื่อให้เป็นสื่อสร้างสันติภาพแก่สังคมสืบต่อไป ส่วนเวทีแห่งนี้คือเวทีสำหรับผู้กล้าอย่างแท้จริง ความกล้าหาญที่ก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนเวที คือพลังบวกที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนที่เข้าร่วมการประกวดขับร้องบทเพลงอานาซีดทุกคน ขณะเดียวกันเวทีนี้ก็ทำให้เห็นดวงดาวใหม่ที่กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ตามแนวทางแห่งศาสนา นอกจากนั้น การแข่งขันประกอบอาหารครัวมุสลิม ยังเป็นการช่วยเผยแพร่ศิลปะการทำอาหารท้องถิ่นให้สังคมทั่วไปได้รับรู้ และความตั้งใจในการปรุงอาหารของแม่บ้านทุกคน นั่นคือพลังบวกที่ช่วยเพิ่มคุณค่าเติมเต็มรสชาติให้กับอาหารทุกจาน สุดท้าย วัฒนธรรมการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่ยังรากลึกลงสู่ชุมชนชายแดนใต้ ยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ ตลอดจนกระชับสัมพันธ์ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี อันเป็นพลังบวกที่สังคมกำลังแสวงหาและร่วมมือกันสร้างให้ยั่งยืนตลอดไป พลังบวกเหล่านี้คือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้สังคมเกิดสันติสุข เข้มแข็งและมั่นคง อันเป็นเป้าหมายสำคัญที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจจังหวัด หน่วยเฉพาะกิจจังหวัดหมายเลขสองตัว และหน่วยพัฒนาสันติ สองร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ปรารถนาให้เกิดขึ้น ความเสียสละของเจ้าหน้าที่รัฐ ผสานกับความร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทุกคนเท่านั้น ที่จะทำให้ดินแดนปลายด้ามขวานทองแห่งนี้ กลับมาร่มเย็นเป็นสุขตราบนานเท่านาน